เมนูสุดท้ายของเราหวานๆนะครับผมตั้งชื่อว่า Trifle Raspberry และ White Chocolate ครับโดยการที่ผมจะใส่เค้กสำเร็จรูปลงไปนะฮะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำทุกส่วนประกอบเองหมดก็ได้นะฮะเค้กตัวนี้ครับอร่อยดีครับ เอ่อเขาชื่อ Swiss Roll Cake นะครับข้างในเนี่ยเป็นม้วนๆนะฮะมีหลายรสมีชาเขียวที่พลเคยทานมีอะไรอีกอะมีนมฮอกไกโดอันนี้จะเป็นรสราสป์เบอร์รี่นะครับเราจะเอาตัวนี้มาเป็นส่วนประกอบครับผมจะทำเยลลี่ที่มีรสชาติของลิ้นจี่ครับผมใช้น้ำลิ้นจี่ครึ่งถ้วยตวงเสร็จแล้วเราก็จะใส่คาราจิแนนนะฮะคาราจิแนนนี่หลายคนไม่รู้จัก มันจะเป็นตัวช่วยทำให้แข็งตัวนะครับจะคล้ายกับวุ้นแต่จะมีความหนึบหนึบเหนียวเหนียวมากกว่าคนใช้ครึ่งช้อนชานะครับใส่ลงไปเลยฮะใส่น้ำตาลลงไปเพิ่มสักครึ่งช้อนชา บี้ให้มันแตกนะครับ ตั้งไฟนะฮะเวลาที่เรามาตั้งไฟมันจะต้องเดือดนะครับถ้าไม่เดือดแล้วเราไปเทใส่พิมพ์อะไรเงี้ยครับการเซตตัวของเขาจะไม่ดีเท่าไหร่พอเดือดแล้วนะครับยกออกจากความร้อนครับมาใส่แก้ว พลใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องใส่เค้กลงไปถ้วยหนึ่งประมาณนิดนึงฮะพักไว้อย่างเงี้ยครับแป๊บเดียวก็เซตตัวแล้วฮะ ผมจะทำเป็นไวท์ช็อกโกแลตมูสครับผมเพราะฉะนั้นในการทำไวท์ช็อกโกแลตมูสเราก็ต้องใช้ช็อกโกแลตแน่นอน วันนี้ใช้เป็น ไวท์ช็อกโกแลต compound ผมจะใช้ทั้งหมดหกสิบกรัมนะครับ จากนั้นนะครับไข่แดงใส่น้ำตาลลงไป สี่สิบกรัมครับผมตีให้เข้ากันครับ พอเข้ากันแล้วนะครับผมจะใส่แป้งข้าวโพดครับผมแป้งข้าวโพดสิบสองกรัม โอเคแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับเราหาหม้อใบย่อมๆสักใบหนึ่งนะครับเอานมนะครับมาตั้งไฟ พอนมของเราเริ่มที่จะเดือดนะครับ ใส่ไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อปรับอุณหภูมิของไข่นะครับนะฮะ คน คนเสร็จแล้วเราค่อยใส่ลงไปรวมกันครับ หลังจากนั้นก็นำกลับมาตั้งไฟอันนี้นะครับตีพร้อมกันได้เลย เดือดแล้วครับผมเดือดแล้วนะฮะเดือดแล้วปิดไฟได้เลยครับก็ใส่ลงไปรวมกันเลยครับ พลจะทำให้เขาเย็นลงอย่างรวดเร็วนะครับโดยการที่เอามาใส่ชามที่มีน้ำแข็งนิดนึง ความเย็นก็จะทำให้คัสตาร์ดของเราเนี่ยแข็งตัวขึ้นครับในระหว่างนี้เราก็พักเขาไว้แล้วก็เอาครีมมาตีให้ฟูครับ ครีมนะครับ ได้ละคัสตาร์ดของเราต้องเย็นนะฮะถ้าร้อนนี่คือ วิปครีมมันจะยุบนะครับใส่ครีมลงไปทีละน้อยครับผม ถ้าใส่ลงไปเยอะมันจะ ตะล่อมยากนะฮะ มูสไวท์ช็อกโกแลตของพลใช้ได้แล้วครับในระหว่างนี้นะฮะผมจะเอาเขาไปพักในตู้เย็นก่อนครับ เค้กของเราชิ้นหนึ่งมันจะใหญ่นะครับ คนจะหั่น สามชิ้นนะครับเอามาล้อมครับ กดเข้าไปให้แน่นเลยนะฮะ แล้วเราก็แบบว่าฉีดเข้ามุมๆก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าแบบว่า มูสมันเข้าไปทุกอนู ปาดหน่อยครับ คนขูดไวท์ช็อกโกแลตโรยๆไปด้านบนครับ ถ้าเผื่อเรามีผลไม้สดนะครับเราก็แต่งหน้าลงไปนะครับนี่ฮะ ราสป์เบอร์รี่ ลองดูนะครับเวลาที่เรารับประทานเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือว่าเราได้ผลไม้ใช่ไหมครับ เราได้มูสเราได้เค้กอ๋ออย่างนี้นะฮะ ถ้าตักลงไปลึกๆแบบนี้ เป็นยังไงครับ เราได้เยลลี่ขึ้นมาด้วยนะครับ ทุกอย่างรสเข้ากันกลมกลืนได้อย่างดีเลยครับและนี่ก็เป็นไทรเฟิลสวยๆนะครับที่พลคิดค้นขึ้นมาทำสูตรง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมครับกับไทรเฟิลที่มีชื่อว่าไทรเฟิลราสป์เบอร์รี่และไวท์ช็อกโกแลตครับ ชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารชมรายการพลพรรคนักปรุงอย่างสนุกจบแล้วไม่อยากจะพลาดรายการของเราอีกต่อไปนะครับง่ายนิดเดียวเองครับกด subscribe สิครับ